ไม่รู้
อ้าว ฮะ ตัวผู้หรือตัวเมีย
ไม่เยอะ
มันมีจูหรือมันมีจิ๋ม ดูดิ
<laughs> โอ้
ตัวนี้ชื่ออะไรลองมันจะตก
มานี่
ตัวนี้ชื่ออะไรน้องอะไร
มานี่
อะไรนะ
มานี่
น้องมานี่
เรียกง่ายๆ
เดี๋ยวมันจะตกนะเอาออก
เฮ้ยเมื่อกี้เขาบอกว่า
ตัวนี้น้องอะไร
กุชชี่
กุชชี่ หมาอะไรวะชื่อกุชชี่
อย่ายุ่ง
<laughs> ชื่ออะไรนะ
ก็กุชชี่ไง
กุชชี่ แล้วตัวของครูมีชื่ออะไร
บางครั้งก็เรียกว่ากุชชี่
ตัวนี้ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรน้องอะไรนี่ น้องมานี่ ตัวผู้หรือตัวเมีย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ไม่รู้
อ้าว
ตัวผู้
ฮะ ตัวผู้หรือตัวเมีย
ไม่เยอะ
มันมีจูหรือมันมีจิ๋ม ดูดิ
โอ้ อยาก
มันจะตกแล้วนะเอามันลงมา
อยากกัดสิ
ตัวนี้ตัวอะไรตัวผู้หรือตัวเมีย ฮะ
ตัวเมีย
อันนี้น้องอะไร น้องมานี่ อันนี้น้องอะไรนะ น้องกุชชี่ พันธุ์อะไรนี่รู้หรือเปล่า
ไม่รู้
Okay.
พันใบเรียน มากันนิดหนึ่ง แม่ ยืนเลยยืน สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อกุชชี่
อันนี้มานี่น้องมานี่มันดูยังไง ทั้งสองตัวไม่ทั้งสองตัวนี้
ไม่รู้
ตัวไหนมานี่ตัวไหนมานี่
มาบ้า
ไหนมันต่างกันยังไง
จมูกไง
ไหนจมูกยังไง
อันนี้จมูกสีดำอันนี้จมูกสีชมพู
ไหน
นี่ไง
จมูกตัวนี้ กับตัวนี้ อันนี้สีชมพูอันนี้สีดำสีดำนี่ชื่ออะไร ชื่ออะไรเนี่ยสีดำเนี่ย
อันนี้
ส่วนสีชมพูชื่อ
กุชชี่
กุชชี่ เอามันยกขึ้นนี้
อย่ากัดสิ
โอเคเอาไป กินข้าวได้ไป
มันยังร้อนอยู่ อ้าว
อันนี้สมาชิกใหม่ มาได้2 อาทิตย์แล้ว
2 อาทิตย์อะไร
เกือบตายแล้วตัวหนึ่ง
แค่3 วันเอง
เกือบตายใช่ไหมมันเบื่ออาหารใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเยี่ยวนี่วะ นิสัย อะไร
มันจะ
เอามัน bye bye ดิ bye bye ท่านผู้ชมดิ กุชชี่อ้าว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 กวนกันละ
อย่ากัด
มา กุชชี่ กลับมานี่ bye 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 bye
นี่เหยียบหนอน